ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำข้าวปั้นเป็นข้าวปั้นทอดนะคะ อันนี้ก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่บวกข้าวกล้องนะคะ แล้วก็ผสมปลาทะเล อันนี้เราผสมปลาแซลมอนนะคะ จากนั้นเอาปลาแซลมอนที่ต้มสุกแล้วนะคะ แล้วก็ข้าวที่หุงสุกแล้วที่เด็กๆทานเหลือกันนะคะ คือเด็กๆไม่ได้กินอาหารเม็ดแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนมาให้กินข้าวกล้องกับข้าวไรซ์เบอร์รี่มาสักพักแล้วนะคะ แล้วเวลาหุงทีนึงอ่ะมันจะเหลือ เราก็ไม่อยากให้เปลืองนะคะ อันนี้ก็คือจะเอามาปั้นเป็นก้อนแล้วก็ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ทำมาเป็นขนมให้เด็กๆด้วย แล้วก็ได้ประโยชน์ต่อเด็กๆด้วยนะคะ อันนี้เมนูนี้เหมาะกับน้องหมาทุกสายพันธุ์นะคะ แล้วก็ใครที่แพ้ไก่นะคะ อันนี้เป็นล้ำเบื่อเมนูอาหารเดิมๆนะคะ อันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาป้อนเด็กๆกันเลยนะคะ อันนี้ไม่ผสมอะไรเลยนะคะ ก่อนป้อนนะคะ ที่เป็นวงกลมเนี่ย เราต้องบี้ให้เขาหน่อยนึงนะคะ ดูอ่ะ เก่งมากลูก เก่งมากลูก อันนี้เหมาะมากนะคะ เวลาเดินทางอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำใส่กล่องไปแล้วก็ป้อนเด็กๆกลางทางได้นะคะ ก็แค่เอาข้าวมาขยำขยำกับปลานะคะ หรือบ้านไหน คือเด็กๆทานไก่ได้ไม่แพ้ไก่ก็ขยำกับไก่ก็ได้ค่ะ ขยำกับหมู ขยำกับเนื้อแพะเนื้อควางอะไรได้หมดนะคะ แล้วแต่ว่าที่บ้านจะให้ทานเนื้ออะไรนะคะ แล้วก็ขยำกับข้าวสวย แล้วก็นำมาปั้นเป็นวงกลม แล้วก็นำไปทอดในหม้อทอด ไร้น้ำมันนะคะ หรือถ้าไม่มีก็ทอดใน น้ำมันที่เป็นน้ำมัน มะกอกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆทานนะคะ ดู ถ้าบ้านไหนไม่มีข้าวกล้องไม่มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวสวยก็ได้ค่ะ ข้าวขาวนี่เลยไม่ต้องแบบ ไปหาซื้อให้เปลืองเงินเนาะ แล้วก็จะแก้ปัญหาเรื่อง ไม่ต้องทิ้งข้าวด้วย ถ้าเกิดว่าเด็กๆทานข้าวไม่หมดนะคะ เวลาเราหุงอย่างเงี้ย อ่ะเมอนั่งลงลูก เมอนั่งลงลูก อึ๊บ เก่งมากลูก เด็กๆก็จะคิดว่าเขาได้กินขนมนะคะ จริงๆแล้วคือเขาก็กินอาหารหลักเนี่ยแหละค่ะ ก็คือข้าว ปลานะคะ ไม่ปรุงรสใดๆทั้งสิ้นนะคะ และที่สำคัญการทำกับข้าวให้เด็กๆทานเองนะคะ เรารู้ว่าผสมอะไรลงไป เด็กๆแพ้อะไรไม่แพ้อะไรเราจะรู้นะคะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ เด็กๆก็จะเฝ้ารอเราทำกับข้าวนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเด็กๆก็จะรอทานนะคะ ก็จะไม่เรื่องมากเลือกมากที่จะแบบอันนั้นก็ไม่ทานอันนี้ก็ไม่ทานนะคะ <laughs> อ่ะลูกอ่ะ อึ๊บ อ่ะลูกอ่ะ อร่อยยังเลย อ่ะลูกอ่ะ อึ๊บ อ่ะลูกอ่ะ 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 อร่อยอร่อย พี่แตมลุกขึ้นดีๆลูก อึ๊บ โอ้ยมีเลอด้วย มีเลอด้วย กินหน้าตาหวานนะจ๊ะ พริมพริม อ่ะลูกอ่ะ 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 ง้ำง้ำง้ำ <laughs> เก่งมากลูก พี่เมอร์นั่งลงลูก เมอแรงนั่งลงลูก เมอ นั่งลง จะกินต้องนั่งลง อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ เอาเมอนั่งลงลูก เมอแรง เมอ อ่ะ เมอนั่งลงลูก เมอแรง อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ ที่เด็กๆทานอยู่นี้มีแค่ปลากับข้าวนะคะ ไม่มีส่วนผสมอื่นๆเลย เป็นข้าวกล้องผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ข้าวกล้องสองถ้วยเล็กๆ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่อัตราส่วนเท่ากันค่ะ 2 แล้วก็น้ำแค่ครึ่งข้อนะคะ เพราะว่าถ้าจะให้น้องหมาทานข้าวเราห้ามหุงนุ่มเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวจะติดเพดานด้านบนน้อง หุงให้กำลังแบบเนื้อร่วนๆนะคะ เพราะว่าน้องเขาจะทานแล้วจะไม่ติดเพดานด้านบนนะคะ อะลูกอิ่มหรือยัง เก่งมากลูก แล้วก็เวลาทอดนะคะ ให้กรอบนอกนุ่มในนะคะ ถ้าเกิดว่ากรอบมากมันก็ร่วน เด็กๆก็จะทานลำบากนะคะ ถ้านุ่มมากเขาก็จะรู้สึกเหมือนว่ามันไม่ใช่ขนมนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็เหมือนข้าวที่เพิ่งให้ไปนะคะ อะลูกอะ อะลูกอะ เอาอีกไหม ส่วนนี้นะคะคือ หมดชามแล้ว แล้วที่เป็นเศษนะคะ เราสามารถขยำขยำให้เป็นก้อนกลมๆเพื่อป้อนเด็กๆได้ทีนึง แต่ตามพื้นเด็กๆเขาจะทำการเก็บไป <laughs> ก็จะเลอะเทอะหน่อยนะคะ เพราะเป็นข้าวเขาก็จะเป็นแบบร่วนๆเป็นเม็ดๆเนาะ อะไรเงี้ย เวลาจะป้อนน้องก็ทำใจหน่อยนะคะ ว่าพื้นบ้านอาจจะเลอะนิดนึง แต่เดี๋ยวเก็บได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว บอแบะหมดแล้วลูก หมดแล้ว เก็บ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  <laughs> ลาไปแล้วนะคะ นี่คืออีกขนมหนึ่งนะคะสำหรับแม่ๆที่อยากจะทำขนมให้เด็กๆทานนะคะ ด้วยวัตถุดิบที่มีในบ้านหาได้ง่ายๆ ไม่เปลืองเงินนะคะ หรือว่าน้องหมาที่ แพ้ไก่นะคะ นี่ก็จะเป็นขนมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ดีต่อสุขภาพเด็กๆค่ะ